จีสิบ้าเอาจุ่มจุ่มนี่แล้วกินเต้าเครื่องเนาะนพี่น้องจ้ะตอนนี้น้่งนอยเต็มเคือบอ่ห้องห้องบอ่หอง สวัสดีจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะผ้าเรามาปล่อยไส้ดงขนาบันนี้แม่ไปทางใดมีแต่ขนาเลยจ้ะไม่บอกเสียงมดพ่อแม่พี่น้องเอาอีกแล้วเกลียดบปเลยพูดนวเต็มอยู่พุ่นะเต็มพูดนาแมนบัสใบหุ่นงาเอาไปหอดหุ่นเง่าโอ้ยอ่พฮองประอว่าตีพูดนะมูอเจ้าเบิงมูอเจ้าเบิงพ่อแม่พี่น้องผ้ามาหมองที่แพทมามามาเบิงใบละมามาเก็บประหอดนี่ละนี่ลุยเลยนอใหญยเด้อ ลุยเลยลุยเลยมาพ่อแม่พี่น้องจ้าพอพูดมากท่ามเพลงมาสิมืดก่อนเลือกเก็บมาตามสบายเลยนะใหญ่พูน่ะเต็มทั้งเทิงทั้งไตจะสุดเก็บทั้งใดแกเก็บพูน่ะมันมีแต่ขน่าทั้งหนามันเต็มไปหมดพูน่ะแน่ไปทั้งใดมีแต่ขน่าเก็บเลยเขาบอกให้เบาดูเขาให้เก็บลุยแล้วนะเพื่อใเอ้เพื่อใหญ่จ้าเบาไปว่ามาสิเป็นใหญ่สิเป็นเพื่อนแล้วเป็นเพื่อนกันเด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้องเพื่อนเล้วไงนะเนาะใช้เบียร์หน่อยมาจัด หน้อยเพื่อน่จอยมันมันเป็นใบนี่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 เอ้โอ้ไม่ต้องเอารุ่นนี่เออเนี่ยเมาต้องเอารุ่นนี่พื่อน่ะเออเมาต้องเอารุ่นนี่เพื่อนปูร้ายมึงหันทั้งเป็นพืชเลยเหมือนพื่อน่ะจะเบิ้งเต็มอยู่เปียหน่อยเพื่อนี่พี่น้องเพราะว่าแพทกับพี่จอยสิมาเอาเปียหน่อยแล้วนั่นนี่เห็นบ่เนี่ยแมนเบิดเลยเด้อนี่นี่นี่เนี่ยเห็นบ่เนี่ยเนี่ยเปียหน่อยแล้วเต็มอยู่พื่อน่ะพื่อน่ะเจ้าเอาลุ่นใดทำมันหลายๆสิเนี่ยไปตั้งให้ขุดอยู่เนาะ หน่อยคือตั้งมองกันใกล้ๆฮือนแผลน่ะไปขุด้หัวใจมาดามลราสลายสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามันนี้มากีดก็เอือยเอือกับบมมีเสียงแน่ป่ะนี่มีแต่ขานาะพี่น้องจา้ามดเลยขนาทั้งหมดเลยมามาเดี๋ยวตัดตัดห้เบิงนี่ตัด้ามันหลๆไย่สิ่มีหลยตาตามหลายมีหน่อยตาตามหน่อยพูน่ะพูน เลือดบอค่ะไปไปหาเก็บแมนเบิร์ดเลยแมนเบิดคูนแมนเบิร์ดเลยเขาเอื่อนมาเป็นดงเยอะเป็นดงไปเก็บเลยเะใหญ่เ้อะถ้าใหญ่มาเก็บแล้วพี่น้องจ๋ามือนี้มาแพทคูผ้าแย่จ้อยมาปล่อยใส่ดงขนาดเขาคักๆมือแพทมาเห็นมือแล้วแพทก็อึ้งคือกันใหญ่ เก็บเลยได้พี่น้องเบาเบาดูสิผ้าเก็บแล้วก็สิผ้าเมื่อ,นอเนาะงามขนาดเลยน <c oughs> เนาะงามสุดยอดเลยเขาเสียเอาแนใ่ยอะไดใหญ่ฮะเขาสิเก็บยอดไปพุ่นบ่อหรือจังไร ว่าเต็มเลยโอเคกัดเย็บไปหันแล้วกันก็ย้อนไปพี่เราเก็บย้อนไปผุ่นละกะถทาท่านท่านเบิดทั้งผุ่นก็ย้อนกับไปพี่ว่าทั้งผุนอ่ะเต็มเลยคือคือกันท่านท่านอ่างย่างซุดเหมือนันจ้ะไปไปเก็บเลยเก็บเลยขนาดคือกันน่หละไลยคือกันมองได้ก็หลายคือกันเบิด เก็บก่อนเนาะแล้วเข้าใอยมาขุดเอาอันเน้หน่อยเพิ่์นเนาะขอแม่พี่น้องเอ้ยคุณนะเจ้าเบิงเจ้าเบิงน้ำขนาดเลยเฮ้ยโผ่กับโม่กับแดงกอแหลกับเต็มไปหมดแล้วขนาดทั้งนั้นเลยจ้าขนาดทั้งนั้นเลยเอาอ่อนๆสิผ่าอ่อนๆว่าอันแก้มันมันสีอยากขมเนาะ พ่อเก็บได้น้ำละอละเอาเบิดเลยตักขึ้นยเบดนีเค็นบ่นนงามขนาดเลยงามเนาะพี่น้องหลุนนี้งามค่ะบกำลังจินเลย เจ้าเบิงเบ่งมุเจ้าบิ่งอ่อนๆแสบเธอได้พี่น้องบอกขุมนำ้ำ <c oughs> ตัดมันสนั่นโลกาเลยตัดมวนตัดมันอ,อ,อีลีตัดขนาดนะพี่น้องจ้า มันนี่ผ้าตัดคากเลยมันจะเอาอ่อนๆเลยสวยเหลือด้เลยถึงๆเดี๋ยวจะไปพาไปบึถงถึงๆสีเขียวเ<ม>บียน์น้อยๆแล้วนะหลายๆเต,เต็มอยู่พี่นอ้องจ้านี่บึงก่เพัน,นสีก็เอาอ่อนๆเพิ่นเนาะเบียรเอ้ย ก็เดี๋ยวเอามานนาเดี๋ยวไปเอามีดก่อนเอาเด็ดเอาก็ะไดตรงนี้มันอยู่ทั้งผู้มันเอาหยาจากน่อยอยู่เด็ดเอางามขนาดเลยพี่น้องนี่มึงติละ่ะสุดยอดดีเนาะ ดงข้างหน้าล้วนๆเลยดอกน้อยๆอันต้นน้อยๆเพิ่มนนี้จะเอาต้นนี้แหละเอาทั้งบ้างในนี่และก่อนเนาะพี่น้องจ๋าทับ้างแล้วกันนี่ยังสีเขาก็เอาใบอ่อนๆเพื่อแสบเธอได้หนิบ่ขมพร้อมนี่ใบงังสีเนี่ยยอดมันอะอยากขมแน่หน่อยนึงอยู่แต่ต้นเนี่ยเนี่ยบ่ขมแสบเซย นี่หมเบีย้ยมันนี่ยนี่สกูตเอาคักๆเลยเนี่ยอุ้ยอย่าจอยเอ้ยเบีย้ยเราก็ขืนคักใช่ไหมเพียพี่น้องเบิงึงนี่ป๊าดเบีย้ยน,น้อยๆพี่นะ่ะเต็มอยู่พี่นะ่ะพี่นะ่ะป๊าดอุ้ยพูดนะเนี่ยเนี่ยมาเพิ่งมึงมึงมันออกพี่นะ่ะเพียเบีย้ยน,น้อยๆล่ะป๊าดีโทพักอันนี้คือสวยแต่ค้านี้เนาะสวยงามมาก น่อยนี่คักแค่ยังไงตรงนี้นละ่โโะโหดโพเนาะจ้ะเนาะโหดแล้วโหดแล้วอ่อนซ้อนเบียร์เบียร์ขาน่าพี่น้องเอ้ยมันเป็นตาอ่อนซ้อนเป็นตาห่องเนีเ่ยขอถูขอพ่ายได้เหยียบเจ้านี่นะเป็นพืชเลยเป็นพืชเลยขออนุญาตตัดน,นจะจ๊ะ มันยยใหญ่ได้แล้วตัดได้แล้วนี่ขออนุญาตโยนไปเพียกเบิ่งพี่น้องเอ้ยมาเอะมาหาวซอยกันเนี่ยสิเก็บเผื่อทุกคนเลยเด้อจ้ะเด้อเก็บเผื่อและกินเผื่อจ้ะเผื่อทุกคนเลยอันนั้นอันนี้ดอกเรลืมแก่แล้วเนาะข้าวเดียวไหมดอกเรลืมแก่แล้วเอาดอกอ่อน,อน อันนี้บตอตตองย่างบาสีบอมีพันธุ์เลยพันธุ์หลายแห้งดอกของปีที่แล้วรนเพียบเลยเห็นบ่างามสุดยอดเลยต้นนี้บอเอาเดอกแก่แล้วมันขมมันขมบ,บเอา,บาอย่างเี้ยเอาอยู่อ่าบรึไงฟินน้ำกันเดี๋ยวพี่น้องเด้อเอากรอน สวยเลยงามคักนะอุ้ยมีแต่งามๆทั้งนั้นเลยงามคักงามแน่เลยบอกนะคะสวยมากเลจ้ะสามกอบนด้นี่กองทองยีนย่นี่กินขนาดสาดใจเลยเนาะเจ้าบึงทีละ งามสวยมากค่ะสวยสวย ่อ,อน,นเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละว่าสีร้ายขนาดนี้เนาะขนาดทะเลไหมเนี่ยบึงที่หลับพี่น้องจ้าเกิดคักเกิดแน่ไหมโพูดพ่โของงูต่เกิดเขาเอื่นว่าเยอะเป็นดงเยอะเป็นดงจ้าเยอะเป็นดง ว่าสวยพอตัดงานนี่กันเด้อจ้หอมดอกกันครับมันเป็นไอ้ดอกดอกอันพักกวงตุ่มอยู่ทั้งๆเด้อจ้จะเด้อหอมคักกินโช่ยมาก งานหน่อยเพิ่นเนาะเอางานหน่อยนัหนงหน่อยแล้วอันใหญ่ๆเอาไว้ซะเนี่ยส่งสิแก่ไว้แท้เนาะมือนน่ยางบ่สุดพี่นางบ่สุดจ้ะพุ่นน่ะอุิยเถิงๆพุ่นอีกพี่น้องจ้ะพุ่นน่ะ2ก่อ3ก่อแต่ส่งแก่แล้วนะส่งแก่แล้วเนี่ยแก่แล้วนะแก่แล้ว3อันนะเอ๊ะจะว่า สองสองอันนะ่ะแกแล้วแต่อีกอันนึงนะนบ่รฮันะดแก่นะเอาก่อนนี่เนาะได้อยู่ถือใบเล้าก็สร้างมันมันใบแกแล้วล่ะพี่นองเอ้ยทั้งเคิงทั้งเขากับหลายค่ะปีนเขาเก็บขนากันมามานี่บึงมีแต่งงงๆไหมนะ สดุดงยอดเลยต้นหนึ่งคุนแนมไปทางใดก็มีแต่ขนาดขุนอ่ะท่องเทิงคุนอุ้ยต้นหนังเพื่ออลังการแท้เนาะนี่นไหมแย,แยกชิ้นส่วนเอาสวยงามคักงามแน บุนนี้ว่าเพิ่นจะแก้วไวขนาดนี้เนาะมันนำม,มาันก็น้อยพอที่ธิแพตบวกก็บนะกลว่าสิงหายเพิ่นแบบว่าไงาถิ่นอีเจ็กน้อยบวกคิดบวกฝันว่าเราจะงาไงไวขนาดนี้ บ่เอาทั้งสัน <laughs> อุน่นอับเบี่ย์แล้วเห็นบ่ะ <c oughs> โฮทโฮเบี่ย์เพื่นนั่นอันนี้ก่อนนี่อ่อนๆทั้งนั้นเลย ที่เรนนี่ทีละหน่อยยาวหลายเพราะว่ามันเยอะอยู่พี่น้องจ้ะมันหลายแห่มันเยอะมากไปหมดเลยเนาะไปเตะโอ้ยอุ้นั่นอ้ยถือใจสอ่อแท้กลบนผืนเนาะเสื้อผ้าเอาเด้อสิ้อ้าเอาเนี่ย <laughs> งามอ่อนๆน่างาม,มเว้ยเบียดพุนนหรแม่ ซ่อนแต่เบียรแล้วนี่ฮ่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเฮ้ยพุณนะพุณนะโอ้โหทั้ทงเคร่งนะมีพคุณนะเต็มอ,อยู่เด้อพี่น้องแล้วคือสบ่ปีนขึ้นไปแล้วล่ะให้คุณจู่หันล้วไม่ปีนขึ้นไปเอาแล้วเนาะ สีงามเนาะจา้ะเนาะสีม่วงกับสีเขียวคน,นะงาม,มสุดจอดเลยนี่นนนนก็นนะ้ะคนๆเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเบิ่งน้ำกันเด้งขาดต,ตัวนี้ เห็นปะเนี่ยเอาป้อนี่ไม่พี่น้องแต่ว่าขึ้นหน่อยแทน <c oughs> เอาอ่อนๆไปกินจกนัน <c oughs> จกหน่อยนะเด้อจักหน่อยนะนี่ <c oughs> ตหาหักหลายโอ้เห็นจะสิ่ง ยอดอีนนี้คุณน่ะสุดยอดความฟินเลยจ้าแย่จ่อยแล้วบ่มีเสียงพี่น้องเสียงหายเสียงแหบเสียงแหบเพื่อนมึงเป็นจุ่มเป็นจุ่มคุณน่ะเต็มอยู่พี่น้องคุณน่ะเต็มเต็มมเลย ซ่อมก้อนนี่น้ำกันใช่ไหมเจ้าง่ามคุณน่ะตอนหนามาดามมันกระคับคุณนี่คุณน่ะก้อคุณคุณนะเทิ่งเทิ่งคุณน่ะคุณนะพี่น้องฝุฝนพักที่ดีงังวะ เ,เอาแต่อ่นอนๆพื้นเนาะทำรัดหน้าก็ใช้เทียนคณะ ปั่นห้าได้เลยได้จัดเด้อพี่น้องจ้าถ้าอ่อนๆกับสิบลขมแต่ว่าแก่กับสิมีรสชาติขมหน่อยหนึ่งได้จัดเด้อเนี่ยรุ่นนี้แก่เบิดแล้วเ,อออเดี๋ยวเอาอ่อนๆเดี๋ยวเอาอ่อนๆจ้ะเดี๋ยวสิผ้าเอาจุ่มจุ่มนี่แหละคุนแป้งเครื่องเๆนงเนาะพี่น้องจ้า ัดมั่นขนาดเลยพี่น้องจ้ะมั่นมันม่นไอ้ฟานคมมีดนยตัดม้วนมวน,มวนแหนงสีขาวเอาแหนงนี่แต่อันนี้แก่หรอเดินติดมาก ซ้ำกันเบิดพี่น้องเอ้ยแนมไปมันก็สีเขียว <t> เต็มอยู่เนาะอันนี้ปีจระนาจระซ้อมบอกเอาแต่ตัวน,นี้นะเนาะอ่อนๆเลยเอาอ่อนๆสวยเลือกได้เลยนะจ๊ะกุ้ยก่อนนี่กันงามมาล้างการงานสางแล้วพี่น้องเนาะคุณนะงามบ่งามเนาะมันมันมันแบนไปเลยไหมเท่ากับเสียวอ่อนๆนีๆ่ อยังนั่งอยู่หมองเก่าอยู่จยยอยพ่อหนึ่งไปใส่อยู่เอ็นบอบพี่น้องกอนหินจงออกไปไกลๆจากเขาไอเสื้อผ้าหินแปลว์ทึ่งๆเอากระตาเหยี่ยวอยู่นี่ละเดินดีๆเดี๋ยวเหยียบเขานี่เบิ้งล่างต้นล้อมต้นของนี่ต้นขนาได้หนี่พี่น้อง เอ้ยพี่นะมันจะปิดถ่ายรล่การมันสีงามตลอดเลยเนาะนี่ปิดถ่ายรล่การนี่งามตลอดสวยงามตลอดเลยค่ะพี่น้องค่ะสวยมากเลยเห็นไหมคะเนี่ยอลังการงานสร้างมากเนาะ ส่งขึ้นเห,ว,เหว่เหวเนี่บ่งงามเลยพี่นอนก็สร้างแล้วมันเป็นเนี่ยมันเป็นไข่ไเป็นเหว่เหว่เป็นล่าขึ้นเา้าตัวน,นี้ล่ะเอาซ้ำนี่ล่ะนี่นี่อันนี้ค่อยสวยเนาะนี่สวยสวยสวยมากสีสวยวางนี่ก่อนขึ้นไปห้องบนตัวน,น,น,นี้สวยค่ะนี่แต่ว่าเอาไว้สะกจะสวยกจะยังอย,งอยู่ละ พี่น้องก็แพสิวามันหอมค่ะหอมแน่ได้เอ้าเบิงน,นี่กูนะดุงพักอันหวงตุ่งเฮียเบิงเม็ดเพ่นอัน,นมันอุดมสมบูรณ์มันเลยข,ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะลัางมองอ่ะตอให้ล่นให้ตายกับบวกขืนเม็ดพ่อนอ่ะร่นมาสั่นกับบวกขืนได้เห็นลนหลยอยู่แต่ว่าเราบ่คอยขืนมองนี้มัน เป็นทะเลที่อุดมสมบูรณ์อันนี้มันเป็นแห่งแห่งเหี่ยวเหี่ยวจังไดบอกว่าถือ mm hmm. บอเอ่เอาเอาซ้ำนี่ mm hmm. แหละล้วเป็นเสี้ยวเหี่ยวไหมพ mm hmm. ี่นอ้องถ้ามาเบิ่งนี้นำ้ำล้วก็สิจบคลิปนี้ไปแต่เพียงแค่นี้ด้าจะเด้บริดัณ้าเบืงองยางเดียวสิผ้าเก็บผ่านหะอมึงมึงก่อเกา่าคนเด้นี่ก่อเก่าแล้วนี่ mm hmm. ผ้าตัดเลยล่ะบริภวว่าสิเบิงองยางเดียวหรอกง,งามปนี้ตัดด้วย นี่พุนนะตัวนี้งามอยู่เอาอยู่จะต,ตัดอยู่นี่งามงามพี่นอ้องจ้ะไปเดี๋ยวไปบึงผุนงานนนะตัวพุนเอาไว้ซะเนาะพุนนะนี่ไปนะ่ะมแต่ขนาดได้นะพุนนะโอ้คือเด็ดปีนเขาเก็บขนาแท้ บอดงีด้ยนเราดอกพี่นอ้องเราเสียงบบมีถึงเราเบาวน้ำกับห้ากับบอดงีด้ยนดอกก็เสียงคอยงามขนาดเลยเนาะสีสันสวยมากพอไหมพี่นอ้องจ้านี่จ้ะเป็นไงคะเป็นไงล่ะคะนี่บนติดล่าสวยบ่ล่ะสวยสวยบ่ล่ะสวยมากเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่ละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์นะคะพ่อแม่พี่น้องจ้ะเก็บมาซ้ำเนี่ยสิหล,ล่นกระตาละนี่มาได้เก็บไปไกลเลยน่ะเปิดกล่องมากกระยุหันก็เกย,ย,ย์เนี่ยเนี่ยเนี่ยก็ะยุหันน่ะน่ะเห็นบอยอย้อยคุณนะ่ะก่อนจาไปก็ให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีไม่แหงสุขสุขคนขอบคุณหลายๆที่เป็นกำลังใจให้นสองเฮยน,น้องเด้อจ้ะเด้อวิวลอยล้านทะเลสวยงามจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะงามคักงามแน่วมาจ้า,า,า,าเนาะนสวยมากสวยมากจ้าพ่อแม่พี่น้อน้องจะ ไปเจอกันคลิปหน้าเด้อยจ้ะเด้อรักนะจุบจ๊บๆสวัสดีจ่าพาตัดขนาดต่อจากพ่อไปนอนจ้า